พบกับรายการของเรานะรายการของเรานั้นมี หลากหลายทีเดียวนะทุกท่านนั้น ยังไม่เคยเห็นเลยนะวันนี้ก็เอาหยกมาให้ชมกันนะซึ่งจะมีหยกอ่า เก้ามิลนะเก้ามิล สิบสองมิลนั้นจะเป็นเส้นใหญ่นะเก้ามิลนั้นผมจะเอาให้ดูกันเลยนะเผื่อทุกท่านนั้นอยากได้อย่างนี้เลยนะเก้ามิลเป็นอย่างนี้เลยนะ ก็เป็นสีสีนะเก้ามิลต่างหากนะสิบสองมิลต่างหากนะนี่เป็นเก้ามิลอย่างนี้นะอ่ะเอามาให้ชมกันนะแต่ละสีแต่ละสีสันเลยนี่เก้ามิลเป็นอย่างนี้เลยนะทุกอย่างเลยนะครับดูนะสีนั้นหยกของเรานั้นเราจัดสรรมาอย่างดีนะจัดสรรมาอย่างดีให้ทุกท่านนั้นได้ชมนะได้ชมกันเลยนะแล้วก็ได้ดูกันนี่อย่างนี้เลยสภาพอย่างนี้นะบางทีนั้นทุกท่านนั้นเดินหาทั่วเลยนะหาทั่วยังไม่เคยเจอนะวันนี้ผมก็จัดมาให้ดูหยกกันอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าหยกครั้งก่อนนั้นผมให้ดูสิบสองมิลนี้ให้ดูตั้งเก้ามิลเลยนะอ่ะสิบสองมิลจะเป็นกำไลนี่เห็นไหมเก้ามิลนั้นผมจะวางไว้ก่อนนะเก้ามิลจะวางไว้ก่อนนะอย่างนี้เลยนะภาพของเก้ามิลนั้นดูดูได้เลยนะชมได้นี่อย่างนี้เลยนะผมจัดไว้เลยนะเพราะว่าลูกค้านั้นชอบหยกอ่ะสายหยกก็จัดเลยนะอ่าอย่างนี้เลยเป็นประคำประคำนี่อย่างนี้เลยประคำก็เป็นลักษณะนี้นะนี่ ความสวยนะประคำนะอ่ะใครๆก็อยากได้ประคำอยู่แล้วก็จัดมาเลยนี่เห็นไหมประคำร้อยแปดนะประคำร้อยแปดนี่อย่างนี้นะเชือกสีแดงอย่างนี้เลยนะประคำร้อยแปดอ่ะผมจัดมาถึงที่เลยนะให้ทุกท่านนั้นชมกันเลยชมกันแบบสะใจเลยนะสีสันนี้มีมากมายทีเดียวนี่เห็นไหมสีสันของประคำ ต่อไปต่อไปรายการของเรานั้นจะเป็นประคำอย่างนี้เลยนี่หยกนะหยกใส่ข้อมือนี้จะเย็นนะหยกเราแต่ละสีนั้นคัดสรรมาอย่างดีเลยนะอันนี้ผมไม่ดูสามสีเลยยกมาทีเดียวนี่อย่างนี้เลยสามสีนี่เลือกได้เลยนะเลือกได้เลยสามสีนี้ก็เลือกได้เลยเอาผมจะให้ดูอ่าประคำนี่มีเม็ดพระธาตุนะประคำนี่นี่อันนี้มีเม็ดพระธาตุด้วยอย่างนี้เลยนะประคำของเรานั้นเราจัดมาเต็มเลยนะจัดมาเต็มเลยอย่างนี้เลยนะเผื่อทุกท่านนั้นชอบนะชอบสีสันของประคำนะสีสันของประคำนั้นมีหลากหลายจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวฝั่งนี้อีกฝั่งนี้อีกนะประคำฝั่งนี้ก็มีนี่ประคำฝั่งนี้ก็มีอย่างนี้ให้ดูอย่างนี้เลยนี่เผื่อทุกท่านนั้นชอบประคำอย่างนี้ผมจัดมาให้ดูเลยรายการของเรานั้นจัดมาให้ดูเลยนะ นี่เห็นไหมเป็นหยกนะนี่เป็นหยก นี่กำไลใส่มือนี้กำไลใส่มือนะสองชุดแล้วที่ให้ดูนะประคำจะม้วนใหญ่ๆนั้นจะผูกไว้นี่ต่อไปเราจะมาดูสร้อยกันนะอืม สร้อยทับทิมนี่ นี่อย่างนี้สร้อยหยกนี่หยกอย่างนี้เลยนี่เป็นเอกลักษณ์ของหยกเลยนะนี่อย่างนี้เลยนะเป็นหยกด้านหลังนั้นจะเป็นรูปสมเด็จโตต่อไปต่อไปเลยนะเราจะมาดูหยกกันนี่ หยกนี่อย่างนี้หยกแดงนี่อย่างนี้หยกแดงนะนี่ นี่อย่างนี้เลยนะหยกแดงต่อไป เห็นไหมต่อไปเราจะมาดูหยกแดงกันนะหยกแดงอย่างนี้เลย นี่ เห็นไหม นี่ลักษณะนี้เลยต่อไปรายการของเราจะมาแปลกนะแปลกอีกองค์หนึ่งนะแปลกอีกองค์หนึ่งนี่ พลอยรัสเซียนะเป็นพลอยรัสเซียอย่างนี้เลยนะนี่ ความสวยงามนะเอกลักษณ์เลยเป็นสร้อยนะเป็นสร้อยทั้งหมดเลยผมยกให้ดูนะเป็นสร้อยทั้งหมดเลยอ่ะเรามาดูรายการนี้นะรายการนี้นั่นแน่รายการนี้เห็นไหมสวยงามไหมนะไหมหยกไหมหยกนี่องค์นี้เลยไหมหยกด้านหลังนั้นจะเป็นรูปสมเด็จโตนะทุกอันเลยนะต่อไปเรามาจบรายการสุดท้ายของเรานะก็เรียกว่ารายการสุดท้ายคือแร่เรียกทรัพย์แร่เรียกทรัพย์นี่ลักษณะนี้เลยแร่เรียกทรัพย์เห็นไหมเป็นอย่างนี้เลยนะนี่มาดูด้านหลังกันอืมด้านหลังนี้นะอย่างนี้นะแร่แร่ดูดซับนี่วิ่งหากันนะเวลาได้ไปเป็นสองคู่นั้นเขาจะดูดซับไว้นะนี่อย่างนี้เลยก็เรียกว่าแร่ดูดซับอ่ะรายการของเราก็เอาจัดสรรบรรส่วนนั้นมาให้ดูมาชมนะ นี่เห็นไหมสมเด็จโตนะนะต่อไปเลยนะถือว่ารายการของเรานั้นเดินทางมาถึงแล้วก็ถือว่า ให้ทุกท่านนั้นได้ชมกันได้ชมกันนั้นก็จะเห็นว่าหยกนั้นจะมีเก้ามิลสิบสองมิลนะก็เอามาให้ดูกันนี่อย่างนี้เลยนะถ้าทุกท่านไหนสนใจหยกนะสนใจหยกก็ดูไว้นะนี่มีทั้งประคำมีทั้งกำไลนะ อ่ะวันนี้ก็ได้พบเจอกันก็โอกาสหน้าจะได้เจออีกนะ